สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีรถอีโก้คาร์ในค่าย Suzuki มาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงอีโก้คาร์ของ Suzuki นะครับ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้า Suzuki Swift นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็มาให้ชมกับรุ่นพี่ของเขานะครับนั่นคือ Suzuki Ciaz นั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่ลูกค้านำมา turn จากโชว์รูมเรามา สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็มาให้ชมสภาพมันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะล้างก่อนที่จะปรับสภาพนะครับ รถที่เข้ามาเป็นแบบไหนนะครับ สีเป็นสีเทาเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพภายนอกนี่บอกเลยว่าสีเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาอย่างดีมากนะ แค่ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็สามารถจำหน่ายได้เลยนะครับ สำหรับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว จี แอล นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ Eco Car สไตล์ซีดานนะครับ ปีใหม่ๆ ราคาเบาๆนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เบียร์พาไปชมในส่วนของตัวภายในครับ สภาพจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัวกุญแจของเขาก่อนเลยนะครับ กุญแจของเจ้า Ciaz คันนี้นะครับ เป็นตัว จี แอล กุญแจจะเป็นแบบว่าไข สตาร์ทนะ ก็ในส่วนของตัวภายในก็ ดูค่อนข้างที่แบบหรูหรานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอีโก้คาร์ก็ตามนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าก่อนเดิมเป็นเบาะผ้าแล้วทางเซลล์ตอนป้ายแดงทำการเปลี่ยนมาให้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าลงตัวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบว่าหนังด้ายแดงมาให้เข้ากับตัวเบาะดีนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็กระจกประตูเนี่ยสี่บานเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้ที่หนึ่ง หนึ่งบานหน้าขวานะครับ ฝั่งผู้คนขับนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้นะครับ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่เลย แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ส่วนตัวคันนี้เป็นตัว จี แอล นะครับก็คือยังไม่ได้เป็นตัวท็อปนะครับในส่วนของตัวปุ่ม multifunction เนี่ยยังจะไม่มีมาให้นะ นะครับแต่ดูความหรูหราของเขานี่ก็ถือว่า ไม่แพ้ค่ายอื่นเลยนะครับก็ การดีไซน์เขาครับคอนโซลนะครับดูเรียบๆดีนะครับ แล้วก็คันนี้บวกกับตัวสภาพนี่คือยังใหม่ด้วยแต่ ในส่วนของตัวเรื่องวิทยุก็จะเป็นตัว เอฟ เอ็ม ซี ดี อะไรพวกนี้ธรรมดาปกติแอร์มือปรับนะครับ เกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ ซี วี ที นั่นเอง นะครับ คือสำหรับ Suzuki Ciaz เนี่ยมันจะได้อย่างหนึ่งคือได้ห้องโดยสารนะครับถ้าเปรียบเทียบใน Eco Car ด้วยกันห้องโดยสารเขาค่อนข้างกว้าง นะครับจัดสไตล์เดียวกับ Nissan Almera เลย นะครับ อ่ากว้างๆโล่งๆอะไรอย่างนี้นะครับ คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ในส่วนของตัวเอกสารนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ book service นะครับคู่มือใช้รถมีครบพร้อมหมดเรียบร้อยเลยคันนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับเป็นแบบ สี่สูบนั่นเองนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับรองรับน้ำมันนะครับก็มีแก๊ส เก้าสิบเอ็ด แก๊ส เก้าสิบห้า เบนซิน แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ สำหรับในส่วนของตัวถังผมบอกเลยว่าคันนี้สวยกริบกริบเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวน็อตยึดฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้หัวไม่มีถลอกไม่เคยแกะออกมาทำสีนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวเบ้าโช้คนะครับซิลิโคนเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับคันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะครับ ก็ไล่มาเรื่อยนะครับคานหน้านะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับตัวนี้อยู่เดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับอาจจะมีฝุ่นจับนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก็สวยกริบแล้ว นะครับมาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะครับก็ตัวเบ้าโช้คซิลิโคนเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้อยู่ครบนะครับ ก็การันตีได้เลยครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ามีน้ำท่วมอะไรมาเลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถอีโก้คาร์นะครับราคาเบาๆนะครับ ปีใหม่ๆไม่น้อยนะครับขออนุญาตแนะนำเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสองห้า จี แอล นะครับ อ่าเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบแปด นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาหาเบียร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเบียร์ให้ด้วยครับผมเพื่อไม่พลาดรถดีๆกันยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ